โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับ เอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับคลิปแรก 3 คู่มาจาก 3 ลีกเลยครับแต่เริ่มที่เวลาเที่ยงคืนนะครับลาลิกาสเปนนัดเปิดฤดูกาลครับจิโรนาจะเปิดบ้านเจอกับราโยบาเยกาโน่ครับจิโรนาอุ่นเครื่องมา 6 นัด เกมล่าสุดแพ้นาโปลีมา 2-3 นะครับตัวหลักยังยกมาจากฤดูกาลที่แล้วนะครับยานเกลเอเรราวิกเตอร์ซีการคอฟยาเซอร์อาสปริยาคริสเตียนซูนี่กองหน้าตัวเก่านะครับในขณะที่ราโยบาเยกาโน่อุ่นมา 4 นัดเกมล่าสุดถล่มซันเดอร์แลนด์มา 3-0 นะครับคอเก้เดอฟลูตอสแรนดี้เอเกตาอีซี่ปลาซอนอูไนโลเปสนะครับเจอกันฤดูกาลก่อนเนี่ยปรากฏว่าจบ 0-0 บ้านจิโรนาบ้านราโยราโยชนะ 2-1 ก่อนเกมเขามองจิโรนาเหลื่อมนิดๆนะครับแม้แต่ดูแล้วเกมใกล้เคียงครับราโยฟอร์มอุ่นเครื่องดีด้วยครับวัดใจราโยบาเยกาโนซื้อ 2 มุมจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาไปที่เวลาตี 1ตรงนะครับเอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์นัดที่ 2 ของฤดูกาลครับเทลสตาร์น้องใหม่จะเปิดบ้านเจอโซโวนะครับเทลสตาร์ประเดิมนัดแรกด้วยการบุกไปแพ้อาแจกมา 0-2 ครับตัวหลักก็ไทรอนโอวูซูโซฟิยานเฮดลี่มิลานซอนเนเวลนะครับเจอกับโซโวครับนัดแรกเปิดบ้านเบียดชนะทเวนเต้มา 1-0 นะครับมีโคเอ็นคอนทอนดิลันเอมบาโยแล้วก็ทิสอูตติ้งฮีโร่จากเกมแรกเชิญผลล่าสุดต้องย้อนไป 3 ฤดูกาลก่อนนะครับ ตอนนั้นสโวเอาชนะไปกลับในบ้าน 2-0 เกมเยือนบุกถล่ม 5-0 ก่อนเกมเขาอาจจะมองสูสีนะครับ เทลสตาร์จะเล่นในบ้านในนัดแรกสำหรับทีมน้องใหม่ แต่ดูแล้วคุณภาพตัวผู้เล่นดูเป็นรองนะครับหน้าวัดใจสโวครับมาเยือนแต่ว่าแม่ดูแล้วตัวผู้เล่นดีกว่าสโวปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับปิดท้ายที่เวลาตี 1:45นะครับลีกเอิงฝรั่งเศสนัดเปิดฤดูกาลครับแรนส์จะเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกมาร์เซย์แรนเนี่ยอุ่นเครื่องมา 6 นัดเกมล่าสุดเสมอเจนัวมา 2-2 นะครับตัวหลักก็ฟานคาสกี้ตัวโปแลนด์ฟาเบียนไรเดอร์ตัวสวิตนะครับคาริมูเอนโดแถมมีซูเลมานอัลทามารีกองหน้าทีมชาติจอร์แดนครับในขณะที่มาร์เซย์รองแชมป์เก่าอุ่นเครื่องมา 6 นัดเกมล่าสุดฟอร์มดีด้วยนะครับชนะแอสตันวิลล่ามา 3-1 โรเบโตเดอซาบี้นะครับก็มีเปียฮอยเบียกอาเดียงราบิโอนที่เราคุ้นนะครับแนวรุกเมสันกรีนวูดเปียบริกโอบาเมยังแม่นัดที่แล้วก็ยิง 2 ลูกใส่วิลล่าแถมไปดึงอีกอไปเซาค่าตัว 35 ล้านยูโรมาเสริมอีกนะครับเจอกันฤดูกาลก่อนมาร์เซก็เอาชนะไปกลับในบ้าน 4-2 เกมเยือน 2-1 ก่อนเกมเขามองสูสีอาจจะมองมาร์เซบุกมาเหลื่อมนิดๆแม่ดูแล้วพี่เจนมองว่ามาเยือนแต่ว่าไม่เสียเปรียบอะไรเลยครับมาร์เซมีโอกาสสูงมากจะถึงบุกชนะด้วยปิดประตูแพ้แน่ครับ น่าจะเสมอไม่ก็บุกชนะเลยครับเชียร์มาร์เซนะครับสรุป 3 ทีมครับชอบ 3 ทีมเยือนหมดเลยครับราโยบาเยกาโนสโวและโอลิมปิกมาร์เซครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย